สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูระบบช่วยจอด นะครับ ก็สำหรับรถที่เป็นเกียร์ไฟฟ้า นะครับ ก็จะมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่เขาบอกว่าบางคนใช้ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็คือระบบช่วยจอดของเราเนี่ยนะครับที่มีอยู่ สาม แบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีน้อง product นะครับ เป็นคนสาธิตให้ชมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็น product specialist บริษัทผมอ่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลย
ครับผมเบลนะครับเป็น Product Specialist ของ Ford พระประแดงนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาสาธิตตามที่พี่ก๊อฟได้พูดไปแล้วต้นคลิปนะครับผมในเรื่องของการเข้าจอด
อ่ะ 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 เราสาธิตสามแบบ
สามแบบเลยครับพี่วันนี้
นะครับก็คือคลิปเดียวจบนะครับ แล้วก็ท่านใดที่มารับรถที่พระประแดงเนี่ยนะครับ ก็จะเจอกับน้องเขาน้องเขาก็จะคนแนะนำการใช้นะครับ ว่ารถใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกเลยเขาเฉียบอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมวันนี้นะครับ เป็น Stormtrak นะครับอ่ะไป นี่อ่ะ เพราะว่าถ้าผมคนเดียวปุ๊บใช่ไหม ก็ไม่ได้ดูแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวไปขับรถเล่นกันก่อน
อ่าเดี๋ยวเราไปวนก่อนอ่าแบบม้วนเดียวเลย นะครับ ระบบมีสามแบบมีอะไรบ้างอ่ะ
สามแบบนะครับมีอย่างแรกจะเป็นการเข้าจอดแบบเทียบข้างฟุตบาทนะครับ
อ่าเป็นตัว
แล้วก็
S
อ่าอย่างที่สองเป็นเข้าจอดแบบอ่าตัวเข้าซองนะครับถอยเข้าจอด
อ่าโอเค
แล้วก็สุดท้ายคือช่วยเราออกจากตัวเทียบข้างฟุตบาท
โอเค
นะฮะ ใช้งานง่ายครับตัวนี้
อ่า นี่นะครับเราพามาวนนะครับให้มันแคบเล่นนะ นะครับไม่กลับรถด้วย
โชว์รูมใหญ่นะฮะ
อ่า
แต่เสาเยอะไปหน่อย
<laughs> นะครับที่นี่ปรับเซียนนะ นะครับ ก็ เห็นไหมนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรา วันนี้นะครับที่มาถ่ายทำได้เนี่ยหนึ่งคือต้องบอกก่อนโดยปกติเราไม่มีเอ่อรถ test drive ที่มีระบบตัวพวกนี้นะ นะครับแล้วก็ครั้งนี้มีแล้วก็โชว์รูมโล่งด้วยนะครับอ่ะอย่างแรกที่เราจะสาธิตคือ
ครับแบบเทียบข้างฟุตบาทด้านหน้านี้เลยนะครับ
อ่ะเราเริ่มจากยังไงก่อนอ่ะ
กดปุ่มนี้ครับผมเป็นระบบช่วยจอดนะฮะ
อ่ะ กดตัว P
ตัว P
อ่ะแล้วหน้าจอจะเป็นแบบนี้
จะขึ้น จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับพี่
นะครับอ่ะ
เลือกตามรูปแบบไปเลยนะครับอย่างแรกจะขึ้นมาด้านนี้
อ่ะ อ่ะสีน้ำเงินคือ
อาจจะสแกนด้านซ้ายให้นะครับถ้ามีที่จอดนะครับผมแต่ถ้าเราเป็นที่จอดฝั่งขวา
อ่ะ อ่ะ
ก็กดไฟเลี้ยวขวา
ออกกดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นฝั่งขวาเพราะว่า
เปลี่ยนเป็นฝั่งขวาให้
พื้นฐานเป็นฝั่งซ้ายเพราะว่าเมืองไทยจอดซ้าย
ใช่ครับผมขับอ่า
นะครับ อ่ะโอเค
อันนี้กลับไปซ้ายเหมือนเดิมนะครับ
ซ้าย นะครับจำเป็นต้องเปิดไฟเลี้ยวไหม
อ่าไม่จำเป็นครับผมคือถ้าเราลูบรถไปฝั่งซ้ายแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวได้เลยนะครับเดี๋ยวจะ
โอเค โอเคก็พูดง่ายน้ำเงินอยู่ฝั่งไหนเขาจะหาฝั่งนั้น
ถูกต้องครับผม
อ่ะนะครับ
อ่า
ไป
ไปปกติเลยนะฮะ
ก็ใส่เกียร์ดีเดินหน้าปกตินะครับ ให้ดูนะ โอ้
อ่า เขาจะขึ้นเตือนให้เราหยุดรถนะครับ
อ่าอันนี้เราเบรกให้เขา
อันนี้ต้องเบรกก่อนนะครับ
อ่าเราเบรกก่อนนะครับ
แล้วก็เข้าเกียร์ N
เข้าเกียร์ N ตามที่เขาบอก
นะครับ ก็ปล่อยเบรกนะครับ
นะครับ อ่าแล้วก็ปล่อยเบรกที่เท้า
อ่า อันนี้ก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับตาม
อ่าแล้วก็กดปุ่มตัว
ตัว P นะครับ
P ค้างไว้
กดไว้เลยนะครับ
นะครับอ่ากดไว้เลย
ทีนี้ระบบจะทำงานเองทั้งหมดเลย
นะครับ อ่า
นะครับ
นะครับนี่ให้ดูจากในกล้องนี้เลยนะ นะครับ เห็นไหม นี่คือกดตัว P ค้างอย่างเดียว
กดค้างอย่างเดียวเลยฮะ
เท้าเอาออกหมด
เอาออกหมดเลยฮะ นี่
อ่ามือเอาออกหมด
ใช่ฮะ เขาจะทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ
อ่านี่ก็เบรกเองด้วย
เบรกเองด้วยครับ
อ้าวหมุนเข้าเองอีก
แต่งเองทั้งหมดเลย
อืม
มือใหม่นี่เหมาะเลยฮะ
อ่า นี่นะครับดูนะดูความแคบนะ นะครับ
นี่แคบมาก นี่ขนาดขนาดจอดเผื่อแล้วนะ
อ่าเห็นไหมครับ
นะฮะ
อ่ะถ้าถ้าขึ้นเรียบร้อยปุ๊บก็จะมีธงอ่ะเดี๋ยวก็ขออนุญาตก่อนเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะ
เรียบร้อยนะครับ มีธง
นะครับ อ่ะระบบช่วยจอดนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ ในการเข้านะครับอันนี้ให้ดูระยะนะครับเขาก็จะมีระยะอยู่นะครับอ่ะเนี่ยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูจากมุมนี้ดีกว่า นะครับ ระบบพวกนี้นะครับเขาจะเซตเรื่องของความปลอดภัยมาแล้วนะนะครับนั่นเท่ากับว่ารู ที่บางทีคนเราขับเก่งๆเนี่ยเข้าได้ บางทีเซ็นเซอร์เข้าไม่ได้ไม่แปลกนะครับพวกนี้เขาจะต้องมีการเซตมาแล้วนะครับไม่ใช่แบบเข้าจนแคบจนถึงที่สุดนะแต่เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับพอดีรถนะครับ ก็เข้าได้กดตัว P นะครับเหมือนที่น้องเบลบอกคือ กดตัว P ปุ่มเดียวเลยเข้าแบบนี้เลย
ใช่ครับผม
นะครับก็ดับเครื่องลงไปได้เลยสบายๆเลยอ่ะ
ลงรถช้อปปิ้งต่อ
อ่ะแล้วก็มาในแบบที่สอง
นะฮะ แบบที่สองนะครับ
แบบที่สองอ่ะ
ก็จะเป็นการ
อ่ะ อ่ะกดตัว P เหมือนเดิมก่อนทีแรกทุกครั้งจะใช้โหมดไหนก็ต้อง
ครับผม Go to P นะครับ
อ่ะกดตัว P ปุ๊บมาอย่างนี้แล้ว
พอระบบจับได้ว่าเราอยู่ในช่องจอดแบบนี้แล้ว เขาจะขึ้นมาอย่างนี้เลยว่าจะช่วยออกจากช่องจอดนะครับ
จ้ะ อ๋อ เราก็มีซ้ายกับขวา
อ่าซ้ายกับขวา ทีนี้คุณจะออกขวา ก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเลย
อ่ะ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาอ้าวรูปก็เป็นขวาเลย
นะครับ อ่า แล้วก็เข้าเหยียบเบรกเข้าเอ็นเหมือนเดิมนะครับ
อ่าเหยียบเบรกเข้า N
แล้วก็ปล่อยเบรกนะครับ
แล้วก็ปล่อยเบรก
กดปุ่มนี้เหมือนเดิม
อ่ากดตัว P เหมือนเดิมเอาก็คือเขาบอกอยู่แล้วคุณทำตามเขาอย่างเดียว
อ่าแค่ ทำตามหน้าจอเลยครับง่ายๆ
นะครับ
อันนี้
อ่ะ
ระบบนี้จะไม่ได้ช่วยออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะแค่ตั้งลำให้เราออกได้เฉย
อ่า อ่า เอาดูเดี๋ยวเห็นไหมใกล้ไหมล่ะ
ๆชิดมากนะครับ
นะครับ นิดเดียว <laughs> นะครับแต่เขามีเขามีเรื่องของที่เขาเซตเรื่องของความปลอดภัยไว้แล้ว นะครับมีเซตไว้แล้วนะ นะครับอ่าผมให้ดูนะว่ามันตั้งถึงไง
อ่า
อ่ะเนี่ยนะครับ
นี่เสร็จแล้ว
ตอนเสร็จปุ๊บระบบจะเบรกนะครับ ก็คือเขาจะตั้งลำให้คุณออกนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกอีกหนึ่งทีนะ วันนี้ไม่ต้อง มุมกว้างเนาะนะครับ ไอ้คำว่าออกจากเทียบข้างเนี่ยนะครับ คือการตั้งลำออกมาอย่างนี้เห็นไหมถึงเวลาปุ๊บตอนมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บที่ระบบรถหยุดเมื่อกี้ปุ๊บเราใส่เกียร์ดีปุ๊บเราก็ออกไปได้นะครับ ก็คือเขาจะตั้งลำออกมาให้อย่างนี้นะครับ จะออกซ้ายก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับอ่ะจะออกขวาก็เปิดไฟเลี้ยวขวา นะครับ อันนี้คือสองระบบแล้ว นะครับอ่ะไปต่อตั้งลำให้ออกมาให้แล้ว
อ่าแล้วก็ใส่เกียร์ดีออกไป
นะครับ อ่าใส่เกียร์ดีปุ๊บแล้วขับของเรา
ได้เลย นะครับ
นะครับ ปกติ อ่า
นี่เรามาดูแบบสุดท้ายนะครับ
อ่าเรามาดูแบบสุดท้ายครับ
ตั้งลำหน่อย
วันนี้นี่เราเซตพื้นที่ไว้เพื่อลูกค้าโดยเฉพาะนะครับ
นะครับขับรถมาปกติเหมือนเดิมนะครับ
อ่าขับรถมาปกติเหมือนเดิม
เปิดระบบช่วยจอดนะครับ
อ่าเปิดระบบช่วยจอดครับ
เพื่อให้สแกนหาช่อง
อ่าสแกนหาช่อง
อันที่สองนี่ครับเป็นระบบตามรูปเลยนะครับถอยแบบเข้าซอง
อ่า โอเค
แต่นี้รถเราอยู่ฝั่งขวา
อ่า
นะครับก็เปิดไฟเลี้ยวขวา
อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บ
ก็จะย้ายมาฝั่งขวาแล้วก็ขับไปปกเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ
อ่า อ่าครับ
ขับไปเรื่อยๆครับ
โอเค อ่ะ เขาบอก
ถ้าเขาบอกหยุดก็หยุดได้เลยนะครับ
ปุ๊บ อ่าครับอ่ะ
อย่างนี้โอเค
หยุดแล้ว
แล้วก็เหยียบเบรกเข้าเอ็นเหมือนเดิม
อ่าเหยียบเบรกเข้าเอ็นครับ
ปุ่มเดิมครับที่คุณเคย
อ่ะกดตัว พี อย่างเดียวนะครับ นี่ก็คือเขาสอนไว้หมดแล้วอ่ะเนาะ
บอกหมดเลยครับในหน้าจอ
เออ เราก็ทำตามนะครับเพราะมันเป็นภาษาไทยด้วย นี่ก็คือกด พี ค้างเขาเบรกเอง
เบรกเองอะไรเองคันเร่งเติมเองด้วยนะครับ
หมุนเอง โอ้ดูดิ เห็นไหม เซ็นเซอร์รอบคันมันดีอย่างนี้นะครับอย่างเกียร์ไฟฟ้านะครับ
อ่า
เอาผมให้ดูดีๆนะ ว่ามันจัดทรงได้ขนาดไหน
อ่าเรียบร้อย
อ่านี่คือเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูนะนะครับเอ่อว่าเขาจอดเนี่ย เป็นยังไง นะครับผมลงก่อนนะครับ ลองดูช่องนะ นะครับนี่นะครับคือระยะห่าง นะครับกับรถกับช่องนะนะครับที่มีเส้นอยู่มีรถอยู่นะครับก็นี่เลยนะครับ เข้าได้นะครับใช้งานได้จริงเนาะก็คือพูดง่ายๆรถที่มีระบบช่วยจอด เอ่อเรากด เราทำตามหน้าจอ
ทำตามหน้าจอได้เลยครับพี่
อ่าเราทำตามหน้าจอนะครับแล้วกดตัว พี อย่างเดียว
ตัวพี่อย่างเดียว
จนมันเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นรูปธง
ใช่
ก็คือสำเร็จแล้ว
จบเลย
นะครับอ่ะผมถามให้ลูกค้านิดนึง ในการที่จอดเอ่อไม่ว่าจะเทียบข้างนะครับ ออกจากเทียบข้างหรือเข้าซอง จำเป็นต้องมีรถ อยู่ด้วยไหม
จำเป็นครับผมต้องมีรถอย่างนี้อยู่
อ่า อย่างน้อยๆคันหนึ่ง
นะคันหนึ่งนะครับ
อ่านะครับ
ส่วนหน้าห้างจะเป็นเสาอย่างนี้ก็ได้
จำเป็นต้องมีรถอยู่น้อยๆคันหนึ่งนะไม่ใช่ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่ไปที่ห้าง กดแล้วมันหาไม่เจอถ้าเป็นห้างที่มันมีสามซองมีรถอยู่คันหนึ่งที่กดช่วยจอดเนี่ยทำได้
ทำได้ครับ
แต่ถ้ามันโล่งทั้งสามซองมันไม่มีรถจับมันเข้าไม่ได้นะพี่นะนะครับถ้ามันโล่งขนาดนั้นเราก็ถอยด้วยตัวเองนะครับระบบมันก็มีตัวช่วยขึ้นมานะครับเพราะอะไรตอนมันมีรถเนี่ยขึ้นมาปุ๊บมันมีเรื่องของความเสี่ยงที่จะเฉี่ยวชนนะครับระบบตัวนี้ก็จะช่วยขึ้นมานะครับก็อันนี้นะครับก็มาแนะนำเกี่ยวกับระบบช่วยจอดนะครับอ่ะฝากน้องเบลด้วยนะครับ
ใช่ อ่าครับผม ฝากด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าผมมีโอกาสนะครับผมจะ พาน้องไปทำเกี่ยวกับระบบการขับขี่อย่างอื่นนะครับเพราะบางบางระบบการขับขี่เนี่ย เราไม่สามารถสาธิตคนเดียวได้เพราะอะไรตอนเราสาธิตปุ๊บเราถ่ายไม่ได้นะครับตอนนี้ก็มีน้องเข้ามาก็เดี๋ยวจะพาไปให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เป็นตัวช่วยการขับขี่เยอะขึ้นเดี๋ยวเราวันไหนว่างเราไปทำเรื่องระบบช่วยเบรกตอนถอยกันเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ได้เลยครับยินดีเลยครับพี่
นะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับยังไงสนใจให้ทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์มานะครับยังไงก็ฝากน้องโปรดักด้วยนะครับคนนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ